ยังไม่สาวรัฐมนตรีแป้งผบ.ตร.ชี้ยังไม่ลงลึกนักการเมืองเอี่ยวผับศูนย์เหรียญ ยังไม่สาวรัฐมนตรีแป้งผบ.ตร.ชี้ยังไม่ลงลึกนักการเมืองเอี่ยวผับศูนย์เหรียญ บิ๊กเด่นแจงดำเนินการเรื่องผับศูนย์เหรียญตามหลักฐานยันถ้าทำผิดดำเนินคดีตามกฎหมายเผยยังไม่ลงลึกปมอดีตนักการเมืองเกี่ยวข้องด้านนายกสั่งเน้นปราบอาวุธปืนยาเสพติด 7 พฤศจิกายนเวลา 11:50 น.ที่ทำเนียบรัฐบาลพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าคดีผับศูนย์เหรียญที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินบริจาคแก่พรรคพลังประชารัฐจำนวน3 ล้านบาทว่า ทำงานไปตามหลักฐานส่วนเรื่องเครือข่ายถ้าทำผิดกฎหมายก็ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลส่วนเรื่องที่นายกประชุมวันนี้ได้ให้ระงับเรื่องอาวุธปืนและยาเสพติดเป็นหลักส่วนเรื่องต่างๆตอนนี้ก็เน้นในทุกมิติสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำที่ผิดกฎหมายทั้งแก๊งอาชญากรแก๊งยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติรวมถึงทุกประเด็นที่เกี่ยวข้อง เมื่อถามว่ากรณีดังกล่าวมีอดีตนักการเมืองเกี่ยวข้องหรือไม่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวว่ายังไม่ได้ลงลึกในเรื่องดังกล่าวขอเวลาตรวจสอบก่อน เมื่อถามถึงการจัดระเบียบไม่ให้ธุรกิจสีเทาเกี่ยวโยงกับการเมืองพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวว่าตอนนี้อาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงเกิดจากอาวุธปืนหรือยาเสพติดซึ่งนายกได้สั่งการชัดเจนว่าให้ทุกหน่วยงานไปปราบปรามซึ่งพรุ่งนี้ทางตำรวจจะมีการแถลงข่าวเรื่องของการระดมกวาดล้างอาวุธปืนและยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นการตรวจค้นปกติหรือตรวจค้นจับทางออนไลน์ หรือการตรวจจับทางออนไลน์ซึ่งจะมีการแถลงมาตรการเร่งด่วนของรัฐบาล สำนักข่าว Vihok News รายงาน
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมาย ที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดา ง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป